สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ แม่ขาวพาพี่น้องมาเบิ่งสวนค่ะ น้ำท่วมจ้า ฝนตกอย่างแฮงเลยค่ะ หว่างบ่ายนี่ น้ำท่วม เดี๋ยวสิเก็บ คือสิได้เก็บแตงโมนั่นล่ะ ปล่อยมันนั่น ถืกฝนถืกน้ำแล้วจั่งซี้ ถ้าบ่เก็บมันสิ มาตาม มันสิกินบ่ได้ ฮะ ตามแม่ขาวมา พี่น้อง โอ้ย เน่าหมดแล้ว ได้เก็บแล้ว ตามมาเก็บหน่วยใหญ่ๆ ที่ก่อนมาเด้อพี่น้อง ตามแม่ขาวมาเลยจ้า โอ้ย เผือกบักถั่ว ลมพัดปิ่น โอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา พู้นน่ะบักถั่ว โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ ตามมาเบิ่งแตงโมหน่วยนี่ สิพาเก็บแตงโม <laughs> เดี๋ยวนะ เธอขันมาสิ ตากล้อง ตากล้อง ยับมาสิ มาใกล้ๆ มาเบิ่งสิเก็บแตงโมนี่ นี่ แตงโมหน่วยนี่ โอ้ หนักอย่างหนักเลยพี่น้อง เก็บโลด มันฝนตกใส่เหรอ แม่ขาวสิเก็บบุ นั่น ได้แล้วจ้า แตงโมหน่วยบักใหญ่ค่ะพี่น้อง จ้ะ หนักหนัก เดี๋ยวเบิ่งหน่วยอื่นอีกก่อน มันคือสิ โอ้ย หน่วยนี้เป็นจั่งใดวะ โอ๊ย บ่เป็นท่า อย่ามาสิ อย่ามาสิ มาเอาที่นี่ พอสิได้กินอยู่ จ่งไว้ก่อน คือสิซั่น มา มา นี่ เอาหน่วยนี่ มาเอาหน่วยนี่พี่น้อง นี่ เอา เดี๋ยววางหน่วยนี่ซะก่อน <laughs> เอา ได้สองหน่วย หน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่ โอ้ หนักจ้ะ ได้แล้ว แตงโมสองหน่วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ